เพิ่งติดผ้าร่มเสร็จครับเพิ่งติดเสร็จครับผมเดี๋ยวลองไป test ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงเอาไป test ก่อนเดี๋ยวอีกสองวันมาเอาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลุงไป test ก่อนเพิ่งติดเสร็จ FC ตัวน้อย ชื่อน้องอะไรนะ
กิวครับ
ฮะ
กิว
น้องกิวนี่น้องอะไรครับ
ชื่อปั้นครับ
น้องปั้นนะเอ FC ตัวน้อยครับผม ขอติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ เพิ่งติดเสร็จครับผมเป็นไงมั่งครับ
สวยครับ
อ่านี่ของหนูตัวนี้นะ
ครับ
สีเขียวนะ นี่สีน้ำเงินยังไม่มีเจ้าของ นี่เดี๋ยวน้องปั้นสนใจเปล่า <laughs> ยิ้มยิ้ม ครับ ระหว่างรอสองห้องร้อยเซนติเมตร ไป test ก็ เอาจุฬาจิ๋วฮะเก้าสิบเซนติเมตรน้องน้ำตาลแดง ไปเล่นก่อนครับนี่ ของน้องกิวนะ น้องกิวโคราชครับผม เป็นไงบ้างตัวนี้สวยไหม
สวยครับ
เอาไปเล่นก่อนนะเดี๋ยวลุงเอาไป test สองห้องอีกสองวันมาเอา
ครับ
โอเคครับ ให้น้องกิว test สโนจิ๋วใส่สองห้อง ร้อยเซนติเมตรครับ อ่ะ เอาว่างวางกันไปกันลูก เอา test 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 โอเคผ่านไหม
อ่าครับ
โอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวลุงไป test ก่อนเดี๋ยว ค่อยมาเอาอีกสองวันโอเคครับ เอาไปลองก่อน เอาจุฬาจิ๋วไปลองก่อน เดี๋ยวสองห้องตามไป
สองห้องเอาไปเล่นบ้านนอก
ได้ได้
ไปครับ
อ่ะเจอกัน ไปแล้ว FC ตัวน้อย ทำหางว่าวจุฬาให้ FC ตัวน้อยครับ ใช้ผ้าร่มอย่างนี้เลยครับผม ผ้าร่มเหินฟ้า ทำหางว่าวฮะ ผ้าร่มเหินผ้าร่มเหินฟ้า ทำหางว่าว ใส่สองห้อง ร้อยเซนติเมตรครับ เราต้องมัด ตรงนี้เลย ใส่ปักเป้าได้ครับใส่ปักเป้าได้นะ หางปักเป้าเลยครับ โอเคครับ